ครับ สวัสดีครับ สมาชิก OkHappy วันนี้จะมาแนะนำคลิปเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับแอป Lark ที่ใช้ประชุมออนไลน์ของ OkHappy ในตอนนี้ครับ ก่อนอื่นโหลดโปรแกรมมาก่อนเลยครับ ที่ผมจะแนะนำตอนนี้คือระบบ iOS ของ iPhone ครับ หลังจากโหลดโปรแกรมเข้ามาแล้ว กดเข้าไปเลยครับ ทางแอปก็จะให้ลงทะเบียนแบบที่อยู่อีเมลหรือหมายเลขโทรศัพท์ จะลงแบบไหนก็ได้ครับ แต่ผมจะลงแบบเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ใส่หมายเลขลงไปเลยครับ พอใส่หมายเลขโทรศัพท์เสร็จ ข้างหน้าจะต้องเป็นบวก 66 นะครับ คือรหัสของประเทศไทย หลังจากใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จ ก็กดต่อไปครับ รอรับ OTP จาก Lark ก็กดใส่เข้าไปครับ หลังจากใส่เข้าไปแล้วก็มาจะให้ตั้งชื่อว่าจะใช้ชื่ออะไร ผมจะใช้ชื่อวิสุแล้วก็กดแล้วก็ติ๊กตกลงจุดเล็กๆ ให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็กดใส่กดข้างล่างไปเลยครับ อนุญาตครับ แค่นี้ครับ ก็จะใช้โปรแกรม Lark ในการประชุมออนไลน์ของ OkHappy ได้แล้วครับ